ปลากระเบนภัยการเงินใหม่สุดไฮเทคที่แบงก์ชาติกำลังจับตามอง ชื่อของปลากระเบนคืออะไรแล้วน่ากลัวขนาดไหน โอมี่พุทธินันท์และ Bite Size เล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ประชาชาติ Bite Size ทุกเรื่องข่าวเข้าใจง่ายและได้ความรู้ครับ คำว่าปลากระเบนเนี่ยอาจเคยมีความหมายเดียวนะครับ คือชื่อของสัตว์น้ำชนิดหนึ่ง แต่ล่าสุดคำว่าปลากระเบนเนี่ยกลายมาเป็นคำเรียกภัยการเงินใหม่ที่ถูกตั้งฉายาขึ้นมาครับ ซึ่งแบงก์ชาติเนี่ยกำลังจับตามองเป็นพิเศษ เพราะว่าในช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมานี้นะครับแนวโน้มความเสียหายเนี่ยกลับมาเพิ่มขึ้น แม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาตำรวจไซเบอร์ครับมีปฏิบัติการ shutdown Stingray จับกุมผู้กระทำความผิดได้แล้ว 1 กลุ่มก็ตามครับ คำว่าปลากระเบนที่เราจะพูดถึงต่อไปนี้นะครับเป็นชื่อเรียกเล่นๆของชุดอุปกรณ์ส่งสัญญาณมือถือปลอมนะครับหรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า False Base Station คำถามต่อมาคือแล้วเจ้าอุปกรณ์ส่งสัญญาณมือถือปลอมที่ว่านี้เนี่ยเอาไปใช้ทำอะไร อุปกรณ์ชุดนี้เนี่ยนะครับมักจะถูกใช้ไปในประโยชน์ทางด้านลบนะครับเช่นการโจมตีเพื่อให้ไม่สามารถใช้สัญญาณโทรศัพท์ได้นะครับหรือว่าโทรศัพท์เนี่ยไม่สามารถรับสัญญาณได้ใช้เพื่อส่งหรือว่าแทรกบริการของตนเองเข้าไปที่มือถือที่อยู่ใกล้เคียงใช้เพื่อการสอดแนมของหน่วยงานความมั่นคงเป็นต้นนะครับแต่อุปกรณ์ดังกล่าวเนี่ยจริงๆก็มีประโยชน์ด้านบวกครับคือการใช้สำหรับการส่งสัญญาณมือถือกรณีที่เกิดเหตุภัยพิบัติธรรมชาติที่รุนแรงจนทำให้ไม่สามารถใช้บริการสัญญาณมือถือได้ตามปกติครับแต่อย่างไรก็ตามทุกวันนี้เนี่ยเจ้าอุปกรณ์ชุดนี้ถูกนำมาใช้ประโยชน์ด้านลบซะมากกว่านะครับโดยเฉพาะเรื่องของการหลอกลวง ส่วนที่หลายๆคนนะครับกำลังสงสัยว่าทำไมถึงเรียกปลากระเบนหรือว่า Stingray ซึ่งเป็นคำภาษาอังกฤษเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมาจากชื่อของแบรนด์ Stingray ครับซึ่งเป็นอุปกรณ์ดักจับสัญญาณมือถือหรือ IMSI Catcher นะครับซึ่งผลิตโดยบริษัท Harris Corporation สหรัฐอเมริกาครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับปลากระเบนที่เป็นสัตว์น้ำแต่อย่างใดครับ อุปกรณ์ส่งสัญญาณมือถือปลอมเนี่ยจะมีสิ่งที่ต้องใช้อยู่ 4 อย่างนะครับคือแบตเตอรี่ครับสำหรับการชาร์จไฟอุปกรณ์ต่างๆเสาอากาศครับสำหรับการปล่อยสัญญาณเครื่องคอมพิวเตอร์พกพาหรือว่าแล็ปท็อปสำหรับการป้อนข้อความหรือว่าจัดการหลังสอดแนมโทรศัพท์และ 4 ครับคือ IMSI Catcher หรือ Stingray ครับซึ่งทำหน้าที่ในการดักจับข้อมูลสัญญาณโทรศัพท์แล้วของ 4 สิ่งนี้เนี่ยมันทำงานยังไงทำไมถึงกลายมาเป็นมิจฉาชีพที่ดูดเงินได้วิธีการของคนร้ายครับที่ใช้ในการดูดเงินจากเหยื่อนั้นเนี่ยคนร้ายจะนำเครื่องจำลองสถานีฐานนะครับหรือว่าเจ้า FBS เนี่ยใส่ไว้ในรถครับแล้วขับรถไปยังสถานที่ต่างๆแล้วส่งสัญญาณไปยังโทรศัพท์มือถือที่อยู่บริเวณใกล้เคียงครับโดยที่ใช้ความถี่หรือว่าการส่งสัญญาณที่เข้มกว่าเสามือถือจริงเนี่ยแล้วอุปกรณ์นี้เนี่ยมีศักยภาพในการส่งสัญญาณออกไปได้ถึง 2-5 กิโลเมตรนะครับแล้วแต่ปัจจัยรอบพื้นที่พอมีการจับสัญญาณปลอมเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยคนร้ายก็จะส่ง SMS ที่แนบลิงก์ปลอมเนี่ยอ้างเป็นหน่วยงานต่างๆนะครับเข้าไปที่มือถือซึ่งอยู่ในบริเวณนั้นหากประชาชนหลงเชื่อและกดลิงก์นะครับก็จะถูกให้ติดตั้งแอปพลิเคชันควบคุมเครื่องระยะไกลครับแล้วโอนเงินออกจากแอปธนาคารที่ติดตั้งบนโทรศัพท์มือถือเครื่องนั้นด้วยครับย้อนกลับไปเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับตำรวจไซเบอร์ครับเปิดปฏิบัติการ shutdown Stingray จับกุมผู้ต้องหาได้ 6 คนพร้อมอุปกรณ์ส่งสัญญาณมือถือปลอมในรถยนต์ 4 คัน คันละ 1 ชุดโดยในชั้นจับกุมครับผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหามีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับว่าคนร้ายเนี่ยได้รับค่าจ้างจากการวิ่งส่งสัญญาณแบบนี้เนี่ยเดือนละ 80,000 บาทครับและชุดอุปกรณ์ดังกล่าวเนี่ยสามารถส่งสัญญาณไปยังโทรศัพท์ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงได้ถึงวันละ 20,000 หมายเลขต่อเครื่องด้วยครับ รายได้จากการขับรถส่งสัญญาณปลอมที่มหาศาลนะครับเมื่อเทียบกับการขับรถรับส่งทั่วๆไปเนี่ยแรงจูงใจนี้เนี่ยอาจจะทำให้ใครหลายๆคนอยากที่จะเข้าสู่วงการนะครับแต่ หยุดความคิดนั้นไว้ก่อนนะครับเพราะคุณอาจจะติดคุกหรือว่าถูกปรับก็ได้ครับสำนักงานกสทช.ครับไม่อนุญาตให้นำเข้าอุปกรณ์ลักษณะนี้นะครับรวมไปถึงอุปกรณ์กวนสัญญาณตัดสัญญาณนะครับหรือว่าเจ้า jammer เนี่ยและหากมีไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตจริงๆเนี่ยถือว่ามีความผิดทันทีนะครับตั้งแต่พรบวิทยุคมนาคมพรบการประกอบกิจการโทรคมนาคมพรบศุลกากรไปจนถึงความผิดฐานฉ้อโกงความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ด้วยครับส่วนเราครับในฐานะที่เป็นผู้ใช้งานมือถือเนี่ยคำแนะนำที่ง่ายที่สุดเลยครับคือลิงก์ไหนไม่ชัวร์อย่าคลิกเอะใจสักนิดนึงครับก่อนที่จะคลิกลิงก์นั้นๆยิ่งถ้าลิงก์ใน SMS ที่อ้างว่ามาจากธนาคารเนี่ยปักธงไว้ได้เลยครับว่าลิงก์ปลอมแน่นอนเพราะว่าธนาคารเนี่ยเขาไม่ส่งลิงก์ให้ลูกค้าแล้วนะครับถ้าลูกค้าไม่ได้ร้องขอรวมถึงบรรดา Line Official ปลอมหรือว่าแอปปลอมต่างๆเนี่ยอย่าไปคลิกลิงก์อย่าไปติดตั้งแอปปลอมเด็ดขาดนะครับเพื่อความปลอดภัยของเงินในบัญชีครับ และอย่าลืมที่จะมีสติทุกครั้งนะครับเวลาที่เจอลิงก์หรือว่าข้อความแปลกๆจะได้ไม่เกิดวลีที่ว่ารู้อะไรไม่สู้รู้งี้ครับและทั้งหมดคือ Bite Size ในสัปดาห์นี้นะครับอย่าลืมติดตามทุกประเด็นข่าวสำคัญจากเรานะครับที่ Prachachat .net และทุกช่องทางโซเชียลมีเดียครับ search คำว่าประชาชาติธุรกิจและกลับมาเติมอาหารสมองกันได้ใหม่ในวันสุดสัปดาห์นะครับกับประชาชาติ Bite Size ที่นี่จะทำให้ทุกเรื่องข่าวเข้าใจง่ายและได้ความรู้สวัสดีครับ